ข่าวดีเลยล่าสุดออกมาประกาศ
ค่ะก็
ยังไงคะ
คนต่อไปนะครับกำลังมาครับโอมทิติวัฒน์ครับผม
เอ่อประกาศวันนี้เพราะว่าเป็นเดือนเกิดด้วยค่ะเหมือนเป็นของขวัญวันเกิดให้กับตัวเราเองด้วยก็คือมีน้องอีกคนนึง
ขอเสียงดังๆหน่อยครับผม
อันคนที่สองนี่คือ ด้วยความตั้งใจเลย
ค่ะ เพราะว่าตั้งใจว่าเอออยากมีหลายๆคนแล้วก็อยากมีติดติดกันจะได้แบบทีเดียวไปเลยค่ะใช่
สมความปรารถนาไหมฮะ
ยังไม่รู้ครับว่าหญิงหรือชาย
อ่าแล้วถือว่าสมความปรารถนาอยู่แล้วของเราอยากได้อยู่แล้ว
อ๋อเราตั้งใจไว้อยู่แล้ว
เออ
ตอนนี้กี่เดือนแล้วเจนนี่
อ่ะดีไซเนอร์สุดแซ่บกำลังเดินมา
สี่ ห้า
ประมาณนั้น
ห้าคน
ตอนนี้กี่เดือนแล้วลูก
อืมยังไม่ได้ไปหาคุณหมอเลยค่ะใช่ก็เดี๋ยวรอให้น้องโตอีกสักนิดหนึ่งใช่ค่ะ
คือมันมี
ขอส่งเสียงดีไซเนอร์ให้หน่อยครับคุณป๋องซี
มันมันมีอาการยังไงเราถึงสงสัยว่าน้องน่าจะมา
มันก็หนึ่งแหละก็คือประจำเดือนเนาะแล้วก็มันมันเป็นลมบ่อยช่วงนี้ค่ะอาจจะแบบเมื่อก่อนเราทำงานเราเราไหวกับทุกงานแต่เดี๋ยวนี้มันจะวูบวูบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วแฟนคลับอ่ะเหมือนบางทีเขาเห็นเรากินนู่นกินนี่เขาก็จะทักบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอ่ะถ้าอย่างนั้นถ้ามาก็คือเดี๋ยวบอกก็บอกไปเลย
เบตครับ
ใช่ค่ะ
ที่แรกที่รู้ตื่นเต้น
โอ้น้ำตาคลอเลยนี่หลับอยู่
คนต่อไปนะครับกำลังจะมานะครับ
หลับอยู่
แล้ว อันนี้คือเร็วมากนะมันตรวจตอนเช้า
เออ
ตอนกลางคืนมา สัมภาษณ์แล้ว
ครับผม
ค่ะ
เร็วมาก
เร็วมาก
ส่งเสียงหน่อยครับพี่โก้พี่ฝากหน่อยครับ
อาการอาการเริ่มเป็นไงบ้างแพ้ท้องมีอะไร
อ่ะยังไม่ได้มีแพ้ท้องค่ะแต่แบบว่าเหนื่อยง่ายนิดนึงแค่นั้นค่ะแต่ว่ายังทำงานได้ปกติเหมือนเดิม
เออ โอ้
เยอะขึ้นว่างั้นเถอะ
กินเยอะ
ท้องสองนี่มันมันคล่องขึ้นไหมเจนนี่
เออหนูว่าเดี๋ยวต้องรอระยะเวลาให้เข้าไตรมาสที่สองที่สามก่อนเราถึงจะรู้เรื่องเพราะตอนนี้มันยังปกติไงเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวได้รู้เขาบอกว่าถ้าแพ้ท้องเยอะๆจะเป็นผู้ชายเ
ต่อไปครับผม
อ่า
ดี๋ยวต้องรอดูว่าชายหรือหญิง จริงๆก็ถ้ามีทั้งสองเพศในบ้านมันก็แปลกดีแต่ว่าถ้าเป็นลูกเราจริงๆมาแบบไหนเราก็ได้หมดเพราะว่าถ้าถ้าเราอยากเลือกเพศตั้งแต่แรกเราไปปรึกษาหมอแล้วแต่นี้เราปล่อยธรรมชาติหมดเลย
เออ
ธรรมชาติ
จริงๆอันนี้คือตอนที่เราแพ้ท้องอย่างท้องแรกน้องยูจีนอย่างเงี้ยมันมีอาการยังไงบ้างเหม็นเหม็นหน้าสามีหรืออะไรอย่างงี้ไหม
อืม อาการที่แบบว่าเป็นตั้งแต่ตอนท้องจนตอนนี้ยังไม่หายก็คือดูรูปพรีเวดดิ้งไม่ได้เนาะมันเหมือนเป็นภาพจำอะค่ะแล้วก็เหมือนเพลงที่ดังอยู่ตอนที่เราท้องอะเราก็ฟังไม่ได้มันมันเป็นภาพจำแล้วมันก็ทำให้คลื่นไส้
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ยังไม่หายจนถึงตอนนี้
คือถ้าได้ยินปุ๊บอาการก็จะกลับมา
ใช่ค่ะมันมันจำได้ว่าตอนที่เราฟังเพลงนั้นตอนนั้นอะเราอ้วกเราแบบอะไรอย่างเงี้ยแพ้ท้อง
เอ่อศิลปินท่านต่อไปนะครับ
เออ
อย่างงานเราต้องต้องลดลงไหมคะงาน
กำลังเดินมานะครับ
อืมยังยังไม่มี plan จะลดงานค่ะเพิ่มเพิ่มได้เลยเพราะว่ามีลูกเพิ่มต้องต้องหาเงินจ้า
เออใช้เงินเยอะกว่าเดิม
ศิลปินจากมหา
ใช่ค่ะ
เนาะ
มงคลดรีมนะครับกำลังเดินเข้ามานะครับ
อ่ะแล้วคุณ อ่ะพี่ยิว
เออดูแลยังไงบ้างเนี่ยท้องสองแล้ว
จะรับงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ตอนแรกเป็นห่วงมากกว่าตอนตอนท้องแรกอะแต่ว่าท้องนี้ไม่ไม่ค่อยแล้วเพราะว่าเราแบบมีประสบการณ์แล้วใช่ครับ
แล้ว
จะ
เชิญด้านหน้าเลยครับผม
น่าจะรับมือได้ดีกว่า
เออ
น่าได้ดีกว่าเดิม
แล้วเราจะดูแลหรือ spoil เมียเรายังไงบ้างฮะ
เอาก็เหมือนเดิม
เริ่มแล้ว เริ่มหยิบของเองไม่ได้แล้ว
อ่าใช้โควต้าคนท้องเหรอ
นิดนึงใช้ให้คุ้มมันมีแค่เก้าเดือนพี่
นี่ ตั้งแต่ยูจินท้องเดือนแรกจนตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ ได้คนท้อง
เออแต่คนเข้ามาเข้าใจความยินดีเยอะเนาะ
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่มาแสดงความยินดีแล้วเราก็เป็นคนตรงๆอยู่แล้ว มีอะไรเราก็ไม่ได้ปกปิดอยู่แล้วเหมือนแฟนคลับอะแบบ เมื่อไหร่จะท้องเมื่อไหร่จะท้องอะท้องแล้วจ้า อืม
เห็นคลิปเมื่อเช้านี้เห็นว่าคุณพ่อบอกว่าฝันถึงฝันถึงอะไรคะ
โอ้งงเหมือนกันรู้ได้ไงอะว่าจะบอกอะ
มันเป็นเหมือน ความรู้สึกมั้งว่า เอ้ย จะจะท้องหรือเปล่า แล้วเพราะว่าเจนมาปลุกเขามีขายเดียวบอก แล้วผมก็ถามเลยว่าท้องเหรอ
หนูงงเลย
เออ
พอหนูบอกว่าตัวเอง ตื่นตื่นมีเรื่องสำคัญจะบอกท้องเหรออ้าว shot feel มากจะเซอร์ไพรส์
มันเหมือนแบบว่าเรากำลังสลึมสลืออยู่เลย
เออ
แล้วก็แบบเข้ามาว่าเอ้ยท้องเหรอ
เออ
จริงๆฝันว่าอะไรพี่ยิวตอนนั้น
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้วเป็นฝันดีไหม
จำไม่ได้ แต่แค่ความรู้สึกว่ามาแน่
อ่าคนต่อไปกำลังเดินมาครับเป็น
ฝันแม่นอยู่นะ
คะ
นางงามนะครับ
ฝันแม่นอยู่นะ
เอาแม่นอยู่
ฝันแม่นทุกอย่างยกเว้นเรื่อง
คุณเกรซณรินทร์นะครับกำลังเดินเข้าพรมมา
เลข
Red Carpet นะครับ
ค่ะ